เราจะมาพูดถึง
ความพร้อมคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตแรกของเราค่ะนุนิวยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ใช่ครับ ก็อีก สอง วันครับจะถึงวันกดบัตรแล้วครับ ขายเลยครับ <laughs> คอนเสิร์ตก็เอ่อ nunew First Concert Dream Catcher ครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตเต็มตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนุนิวเลยครับ ซึ่งจะเปิดขายบัตรในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนครับ ก็คอนเสิร์ตเนี่ยจะจัดทั้งหมด สอง วันครับ คือวันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิงหาคมครับ ที่ Impact Arena เมืองทองธานี ส่วนเรื่องวันที่ขายบัตรก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนารอบแรกสำหรับวันที่ สิบ สิงหาก็จะเปิดขายตอนเที่ยงตรงครับ ส่วนสำหรับรอบวันที่ สิบเอ็ด สิงหาก็จะเปิดขายตอน สี่โมงเย็นครับ เท่ากับว่าวันที่ ยี่สิบสอง นี้เราจะต้องลุ้นกัน สอง รอบเลยครับ
ความพร้อมก่อนที่จะไปถึงวันกดบัตรตอนนี้ความพร้อมของเราในเรื่องของการเตรียมการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ตื่นเต้นครับ อยู่ในช่วงกำลังตื่นเต้น <laughs> และกำลังจะเข้าสู่ช่วงเอ่อฝึกซ้อมอย่างจริงจังครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งเพิ่งคุยกันถึงเรื่องเอ่อเพลง list เพลงกันเสร็จครบเรียบร้อยไม่นานครับ ก็ list เพลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เห็นแบบเห็นหมดแล้วครับว่าเราจะต้องร้องต้องเต้นต้องโชว์เพลงอะไรบ้าง ตอนนี้ก็กำลังรีบจำเนื้อเพลงอยู่ครับ เพราะว่าเพลงเยอะเยอะพอสมควรเลยครับ แล้วก็มีเพลงภาษาต่างประเทศด้วยครับ
อ่าก่อนที่จะไปถึงเรื่องเพลงเห็นมีประกาศเงาของ guest กันไปแล้วหลายคนเลยเออยังไงบ้างคะจบหมดหรือยัง
ใช่ครับ จบหมดหรือยังเหรอครับ ก็ตอนนี้ประกาศ guest ไปประมาณ สาม ท่านแล้ว ใช่ ก็เห็นมีแฟนๆเดา
มีเงาคุ้นๆ
มาว่า มีคุ้นๆครับมีเดามาบ้างแล้ว ถูกไหมยังไม่บอกครับ <laughs> ยังไม่เฉลยว่าถูกหรือไม่ อาจจะผิดก็ได้นะ ใครจะรู้ครับ ก็ส่วนของ guest ก็อุ๊ย guest แต่ละท่านบอกเลยครับว่านุนิวแบบเลือกด้วยตัวเองเลย แต่ละท่านคือเป็นคนที่นุนิว love ทั้งนั้นเลยครับ เป็นแบบศิลปินบางคนก็บางท่านเป็นแบบศิลปินในตำนานเลยก็มีครับ ใช่ส่วนใหญ่จะเอ่อ guest ที่เลือกมาคือตั้งใจเลือกมากๆ ตั้งใจเลือกให้เหมาะกับ part นั้นๆ part ต่างๆของคอนเสิร์ตแล้วก็เหมาะกับแนวเพลงที่ผมชอบด้วย
ด้วยความที่มีสองวันแสดงว่า
ครับ
guest ก็อาจจะมีแตกต่างกันไปด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอย่างวันนี้สาม
อ๋อมี ครับ
คน
มีแน่นอนเลยครับหนึ่งวันจะมี guest กี่ท่านทุกคนต้องรอรอดูครับ แต่ว่าใน สอง วันของคอนเสิร์ต guest มีเอ่อท่านที่ไม่ซ้ำกันด้วยเหมือนกันครับ
เห็นเห็นบางคนเดาว่าเงาเนาะอยู่คนใกล้ตัวจะมีแบบเซอร์ไพรส์อีกไหมเอ่ยสำหรับ
อืม
guest
เซอร์ไพรส์เลยเหรอครับ
เพราะจริงๆเราก็คือร่วมงานแล้วก็เป็นที่รักของแบบเยอะคนมาก
ก็ ที่เซอร์ไพรส์เลยมีครับ มีเหมือนกัน มีที่เซอร์อืม
International หรือเปล่าคะ
International ไหม ต้องรอดูครับ <laughs> ยังเฉลยไม่ได้ครับ แต่ว่าเซอร์ไพรส์
อ่ะเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างโอเค
ทุกคนแบบคาดไม่ถึงแน่นอนครับว่า อุ๊ย มาคอนเสิร์ตนี้ของนุนิวด้วยเหรอ อย่างนี้ครับ ขึ้นมาต้องแบบตกใจเลย
แสดงว่าคือคนนี้คือคาดไม่ถึงแบบที่สุด
ใช่ครับ คาดไม่ถึงเพราะว่ามันเข็ม
แน่ใจว่าแฟนๆจะไม่มีทางเดาถูก
คิดว่ามีบางท่านที่อาจจะแบบ เอ๊ะเอ๊ะอาจจะอะมีอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่บางท่านคือไม่อยู่ในใจแน่นอนครับ
แล้วแล้วอย่างคนที่เซอร์ไพรส์ที่แบบโอ้โหแบบคาดไม่ถึงเลยอะไรอย่างเงี้ยเออมีแว่วๆว่าจะมีใครแท็กทายถูกบ้างไหม
อื
แฟนๆมีทายถูกบ้างไหม
ม ไม่บอกดีกว่าครับ <laughs> ตตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ
อ่ะ เออเราเลือกจากอะไรบ้างคะสำหรับสำหรับคนที่จะมาเป็น guest ในแต่ละวันของเรา
อืมก็จริงๆแล้วในคอนเสิร์ตเนี่ยจะมีอยู่หลาย part ซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับว่าคอนเสิร์ตหนึ่งก็ต้องแบบมีทั้งร้องเต้นมีแบบอาจจะมี cute ๆบ้างมีแบบหลายๆรูปแบบซึ่ง guest แต่ละท่านก็คัดเลือกมาตาม part ที่มีอยู่ในคอนเสิร์ตนั้นเลยครับซึ่งในคอนเสิร์ตมีมีค่อนข้างหลาย part ด้วย guest ก็ใช่ก็มีหลายท่านครับ
ด้วยคอนเซปต์เนอะเห็นว่าเป็นแบบ Dream Catcher อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับฝันฝันอะไรพวกเนี้ยเออมันจะมีทั้งคนในฝันคนในชีวิตจริงอะไรหรือเปล่า
มีทะอืม คนในชีวิตจริงก็มีอยู่แล้วนี่ครับแต่ว่าคนใน
เออ
คนในฝันก็มีแต่ว่าจะเป็นฝันแบบไหนครับ <laughs> อาจจะเป็นฝันร้ายก็ได้ฝันร้าย
อันนี้คือมี guest ที่เชิญมาสำหรับฝันร้ายด้วย
<laughs> guest ที่เชิญมาต้องรู้สึกยังไง <laughs> มาแฟนในฝันร้าย <laughs> แต่อาจจะไม่อยู่ในฝันร้ายครับอยู่ในฝัน part อื่นครับ
อยากให้เล่าคอนเซปต์ของการที่จะเราจะเอาจากความฝันเนอะแล้วมาขึ้น stage อะไรอย่างนี้หน่อยสิคะนุนิวเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้วคอนเซปต์เนี้ยมันเริ่มจากเอ่อการที่ผมหาว่าแบบคอนเสิร์ตเนี้ยครั้งแรกของผมมันควรจะเป็นคอนเสิร์ตคอนเซปต์อะไรดีอยากให้เป็นคอนเซปต์ที่แบบคนเข้าถึงง่ายด้วยแล้วก็นึกไปถึงคำว่า dream ครับรู้สึกว่าคำนี้มันผุดเข้ามาในหัวเป็น dream ความฝันซึ่งผมรู้สึกว่าความฝันน่ะมัน relate กับคนทุกคนได้หมดเลยเพราะว่าทุกคนล้วนมีความฝันอยู่แล้ว อาจจะหมายถึงแบบฝันตอนที่เรานอนหลับฝันไปทำนู่นทำนี่บินได้หรือว่าฝันแบบอลังการเลยหรือว่าจะหมายถึงความฝันที่เด็กคนนึงอ่ะมีความฝันอยากจะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงซึ่งของผมก็จะเป็นเหมือน การรวมเอาทั้งสองอย่างนี้มารวมกันเลย เพราะว่าการมีคอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก ก็เป็นความฝันของผมเหมือนกัน แล้วซึ่งในธีมคอนเสิร์ตในคอนอย่างนี้ก็จะมีแบบฝันหลาย part บาง part อาจจะแบบห้อยโหนลงมาด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า เอ่อคอนเสิร์ตใหญ่คือใหญ่มากเลยใน Impact แล้วสองวันด้วยครั้งแรกอันนี้คือเป็นฝันที่ใหญ่แค่ไหนสำหรับนุนิวคะที่ในที่สุดฝันนี้จะเป็นจริงแล้ว
ใหญ่มากเลยครับ แบบไม่คิดว่าภายในระยะเวลาแค่จริงๆผมเพิ่งเข้าวงการมาแค่สาม สามปีกว่าๆเอง แล้วก็เพิ่งทำงานเริ่มทำงานจริงจังประมาณสองปีนิดๆครับ ซึ่งถือว่าเร็วเร็วมากๆสำหรับผมเลยที่แบบอุ๊ยอยู่ดีๆก็มีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact เลย ซึ่งการขึ้นคอนเสิร์ตที่ Impact ผมคิดว่าเป็นแบบเป็น goal ที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่สำหรับศิลปินหลายๆท่านมากๆเลยครับ และในวันนี้เราได้รับโอกาสจากเอ่อทางค่ายด้วยทาง ดี เอ็ม ดี Music ทางค่ายดูมันดีครับ ก็จะทำให้เต็มที่ ผมก็ยังไม่รู้ว่าในวันนั้นน่ะเราจะทำออกมาได้เป็นยังไง แต่ว่าสำหรับวันนี้จะตั้งใจฝึกซ้อมให้เต็มที่เพื่อไม่ให้แฟนๆหรือว่าคนที่มาดูคอนเสิร์ตเขารู้สึกว่าไม่คุ้มค่าบัตรเลย หรือว่าผิดหวังอย่างนี้ครับ ก็จะทำให้เต็มที่เลย
อยากให้แฟนๆแบบว่ามาร่วมฝันกับเราแค่ไหนคะนุนิวฝันแรกที่แบบฝันฝันยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเป็นจริงครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มาฝัน
มาร่วมฝันครั้งนี้เออเป็นแฟนเนาะที่แบบเดี๋ยวจะต้องมาร่วมเขาเรียกว่าอะไรนะแย่งชิงที่จะมาร่วมฝันกับนุนิวแล้วเออ
มา <laughs> ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้แฟนๆครับ แล้วก็อยากบอกทุกคนว่าใครที่กำลังเตรียมตัวกดบัตรคอนเสิร์ตนุนิวอยู่นะครับ ขอให้กดได้ตามที่หวังทุกท่านเลยครับ แล้วเรามาเข้าไปสู่ความฝันอันสวยงาม และไม่สวยงามด้วยกันในคอนเสิร์ตนุนิวครับ ครั้งแรกพร้อมกันก็อวยพรเลยครับ ขอให้ทุกคนกดได้นะเพียงๆครับ
มีมีมีสักมนต์มีสักคาถาไหมเห็นแบบว่าหลายๆคนเริ่มไปแบบมูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากลัวจะไม่ได้
เป่า จริงๆทางค่ายมีการโปรโมทแบบว่า
ให้ไปมูที่ไหนบ้าง
list list มาเลยนะครับว่าเป็นให้ไปมูที่ไหนบ้างวัดไหนบ้าง ก็แล้วแต่คนศรัทธาเลยครับ <laughs> บางคนอาจจะไม่ใช่สายมู แต่ไม่ใช่สายมูก็กดได้เหมือนกันครับ ก็ผมก็เอ่อเข้าใจนะ เข้าใจแฟนๆว่าโมเมนต์การกดบัตรอะมันเครียดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดผมเป็นผมมันก็มีไอดอลอยู่แล้วแหละ มีศิลปินที่เราอยากจะไปดูคอนเสิร์ตด้วย แล้วถ้าเราอยู่ในวินาทีที่เราต้องมานั่งกดบัตรด้วยอย่างเงี้ยเราก็เครียดเหมือนกัน อุ๊ย ถ้ามันไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะ เราก็จะไม่ได้ไปดูอ่ะ ก็บอกแฟนๆว่าอย่าเครียดมากนะครับ ถ้าเกิดได้ก็ยินดีด้วย แต่ถ้าไม่ได้ยังมีแบบ live stream นะ แต่ก็ขอให้ได้ทุกคนครับ
นึกว่าจะเพิ่มอีกรอบหนึ่ง
เพิ่มอีกเป็นสามรอบเหรอครับ <laughs> จะมีใครมาดูไหมครับ
อ่ะสมมุติว่าแบบโซเอาภายในดืดๆๆหลักวินาทีอะไรอย่างนี้เลยอะไรเงี้ยเออจะทำอะไร
จะ โอ๊ย จะทำอะไรเหรอครับ อันนี้คิด อืม จะ โซเอา ถ้าโซ อุ๊ย ไม่ได้คิดเผื่อไว้เลยอะ ครับ
ต้องคิดแล้วนะ
<laughs> ผมไม่รู้ว่ามันจะ
นี่คือศึกระดับชาตินะ nunew
ผมไม่รู้ว่าจะ โซเอา ภายในกี่วันน่ะ แต่ถ้า
ไม่ไม่น่าจะเป็นหลักวันนะนี่ว่าน่าเป็นกี่วิหรือกี่นาทีไหม
อุ๊ย มัน มันจะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อ่าถ้าเป็นอย่างนั้น
ผมว่าวันหนึ่งอะ ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ถ้าหมดก็จะดีใจมากครับ แต่ถ้าไม่หมด ถ้าหมดก็จะกรี๊ดครับ <laughs> กรี๊ดเลย กรี๊ดอยู่คนเดียวครับ แต่ไม่ได้กรี๊ดให้คนอื่นดูนะ
อ่าแล้วแม่จะรู้ได้ไงว่าหนูกรีดอะไรอย่างงี้
ผมต้องกรี๊ดลง Social ไหมครับ <laughs> อุ๊ย แต่ก็ถ้ามันหมดเร็ว ก็จะดีใจครับ ได้ความดีใจ ทุกคนจะได้เห็นความดีใจของนุนิวครับ
อ่ะแล้วมีแบบคนใกล้ตัวที่เขาบอกไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปแย่งชิงบัตรด้วยแย่งกดบัตรด้วยอะไรอย่างงี้
ใครนะครับ
เอ๊ะคนใกล้ตัวไม่รู้มีใครหรือว่าเอออะไรอย่างงี้
อ๋อคนใกล้ตัวผมว่าจะไป อืม ส่วนใหญ่คนใกล้ตัวก็ได้ไปฟรีอยู่แล้วนะครับ <laughs>
อ่ะใครจะไปรู้ก็อาจจะไปแย่งชิง
คนใกล้ตัว
กดบัตรคอนเสิร์ตครั้งแรกเลยนะ
คนไหนนะ ถ้าคนนั้นก็ เขาเป็นสปอนเซอร์อยู่แล้วครับ เขาไม่น่าจะต้องแย่ง
เขารอดตัวใช่ไหมเขาไม่ต้องแย่
เขาไม่ต้องแย่งครับ <laughs> ใช่ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ก็ตาม เขาก็ได้บัตรอยู่ดีครับ
เออ
ไม่ต้องมีบัตรด้วยครับ เพราะว่าเขาต้องมาขึ้นเวทีกับผมครับ
อุ๊ยเฉลยแล้วเหรอ
<laughs> ทุกคนก็น่าจะรู้ <laughs> ทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละครับ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้จีบนานไหมคะเคสคนนี้
คนนี้จีบนานไหมเหรอครับ ก็จริงๆ guest ท่านเนี้ยเขาเอ่ยปากบอกว่าจริงๆแล้วเขาเอิ่ม
เสนอตัวเลย
อยากนั่งดูครับ
อ๋อ
จริงๆเขาบอกว่าอยากนั่งดูมากกว่าครับ จริงๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นเวทีด้วยมาเป็น guest ด้วยอย่างเงี้ยครับ เขาจะไม่ได้
เก็บภาพ
เก็บ memory เก็บความทรงจำทั้งหมดทั้งคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าถ้าเป็น guest ก็ต้องมาเตรียมตัวอยู่ข้างหลังด้วยกัน ก็จะไม่ได้เห็นแบบภาพรวม ท่านนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากเป็นคนนั่งดูครับแต่ว่า
เขาแอบสั่งทำป้ายไฟพิเศษเปล่าวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเขาต้องขึ้นเวทีด้วยให้เขาหิ้วป้ายไฟขึ้นเวทีได้
เวนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ ขึ้น เอา <laughs> เอาป้ายไฟขึ้นเวทีเหรอครับ ก็ถ้าทำมาก็จะอึ้งครับ จะอึ้งเลย แค่อึ้งเลยครับ
แค่อึ้ง
<laughs> แค่อึ้ง
โอเคไหนๆก็อีกสองวันเนาะ
<laughs> ครับ
จะแบบถึงวันที่เขาเรียกว่าน่าจะต้องแย่งชิงกันอย่างแรงนะสมมุติว่าอ่าหนึ่งคำสำหรับคนที่กำลังคิดว่าเอ้ยกลัวจะไม่ได้ไปอะไรเงี้ยอยากจะให้เอาสามคำดีกว่าสามคำนั้นสำหรับคนที่เตรียมจะกดบัตรเนี่ยให้อะไรสำหรับสามคำนี้
อืม สามคำเหรอครับ คิดติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวนี้มีท่าเอ๊ะตลอดนะเอ๊ะ
<laughs> ติ๊กตอก คิดไม่ผิด
เออ
ครับ สำหรับคนที่จะมานะครับคิดไม่ผิดเลยครับเพราะว่าคุ้มแน่นอนไม่เสียดายค่าบัตรแน่นอนครับ
โอเคอ่ะสุดท้ายนะคะเชิญชวนอีกสักรอบแล้วกันค่ะเพราะว่าอีกสองวันกดบัตรแล้วก็สิบ กับสิบเอ็ดเนาะมาเจอกันที่คอนเสิร์ตสิบกับสิบเอ็ดสิงหาค่ะ
ครับก็ขอเชิญชวนอีกรอบหนึ่งนะครับก็ nunew First Concert Dream Catcher นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ สิบ กับ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีจัดทั้งหมด สอง รอบครับ สอง วันครับแล้วก็จะเอ่อเริ่มกดบัตรวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้สำหรับรอบแรกนะครับวันที่ สิบ สิงหาคมจะกดเวลาเที่ยงตรงครับส่วนรอบที่สองวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมจะกดเวลา สี่โมงเย็นครับผมวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะเหลือเวลาแค่ สองวันเท่านั้นครับก็จะเริ่มกดบัตรแล้วอยากชวนทุกคนมาดูคอนเสิร์ตนี้เยอะๆนะครับเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของนุนิวด้วยก็ จะทำให้เต็มที่เลยครับแล้วก็รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนมีแนวเพลงที่ทุกคนชื่นชอบเยอะแยะมากมายแน่นอนครับ list เพลงที่ list มาก็ มีความหลากหลายมีความแตกต่างกันด้วยครับไม่จำเจแน่นอนครับแล้วก็ในสองวันเนี่ยมี guest ที่ไม่ซ้ำด้วยแล้วก็เพลงที่ไม่ซ้ำอยู่เยอะพอสมควรเลยครับบอกเลยว่าพลาดไม่ได้ทั้งสองวันเลย ครับ
โอเค อ่ะปิดท้ายขอท่าความฝันของน้องนิวหน่อยค่ะ
ถ้าความฝันล่ะครับเอาแบบยิ่งใหญ่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่เลยล่ะครับ ถ้าความฝัน แบบยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ยิ่งใหญ่สำหรับคอนเสิร์ตแรกของน้องนิวเนาะโอ้
อุ้ย ความฝันปกติเขาก็จะนอนฝันอย่างนี้ใช่ไหมครับ อืม
อันนี้คือท่านอนนะแต่ว่าฝันของหนูเป็นยังไง
ฝันแบบยิ่งใหญ่ อย่างนี้ไหมครับ
โอเคท่าความฝัน
<laughs> นอนแล้วก็ฝัน
เออ
อืม มือ <laughs> คนดูเขาจะงงไหมครับว่าผมทำท่าอะไร
เออเดี๋ยวเขาให้เขาไปเดาแล้วก็ไปเจอกันในคอนเสิร์ตจะได้เห็น
นี่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ